สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในรายการหนี้แผ่นดิน ซึ่งทุกวันอังคารนั้นเรายกให้กับเรื่องของสุขภาพนะครับ ในช่วงสุขภาพดีกับพรีมาทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด ออกอากาศครั้งแรกวันอังคาร เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและออกอากาศซ้ำอีก สอง ครั้งในวันรุ่งขึ้นนะครับ คือวันพุธช่วงตีสามครึ่งถึงตีสี่ครึ่งและเที่ยงถึงบ่ายโมง ผมวารินทร์ สัจเดวครับ รายการของเรานั้นจะนำสาระที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังทุกสัปดาห์นะครับ ประโยคที่เราได้ยินอยู่ตลอดเวลาก็คือการไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ แต่บางทีมันก็เลี่ยงไม่พ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นโรคที่ไม่ได้หนักหนา สามารถที่จะซื้อยามาทานเองได้ ปรับพฤติกรรมหรือไปหาหมอก็หายนะครับ ก็คงจะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคที่เป็นโรคร้ายหรือเรื้อรัง นอกจากการรักษาพยาบาลจะใช้เวลายาวนานแล้วนะครับ ความหวังและกำลังใจของผู้ป่วยนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ และมีส่วนช่วยในการที่จะฟื้นฟูสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้นี่คือเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ มีการก่อตั้งชมรมขึ้นมาครับ ชมรมสายใยความหวังของผู้ป่วยขึ้นนะครับ งานนี้ชมรมนี้นะครับเขามีบทบาทอย่างไรกันบ้าง และก็ได้รับการตอบรับจากสังคมอย่างไรนะครับ รวมไปถึงเรื่องของความหวังและกำลังใจของผู้ป่วย ซึ่งเราพูดกันตลอดเวลาแต่ว่าความจริงแล้ว ถ้าเราฟังจากปากของผู้ที่อยู่ในประสบการณ์เหล่านี้จริงๆนั้นอาจจะปรับมุมมองหรือปรับทัศนคติไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ประธานชมรมและรองประธานชมรมนะครับ มาพูดคุยกับเราในรายการนะครับ คุณจาคีฉายปิติศิริ และคุณรัชนีแมนเมธีนะครับ คุณจาคีขออนุญาตเรียกว่าคุณจักรนะครับ เป็นประธานชมรมสายใยความหวังผู้ป่วย และคุณรัชนีแมนเมธีขออนุญาตเรียกว่าป้าหนูนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นรองประธานนะครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินนะครับ ในช่วงสุขภาพดีกับพรีมา เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องชมรมนะครับเพราะว่าผมทราบมาว่าทั้งสองท่านนั้น
ครับ
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นชมรมเนี่ยคืออยู่ในประสบการณ์นี้มาก่อน เรื่องของการต้องการความหวังและก็กำลังใจ
ครับ ครับ
ผมก็เลยเดาไปเลยว่าแสดงว่าต้องเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์โรคร้ายหรือว่าโรคเรื้อรังมาก่อนนะครับ
ครับ
ถามคุณจักรก่อนครับคุณจักรคุณจักรป่วยเป็นอะไรครับ
เอ่อเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับ
ตอนนั้น ครับ
พบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับระยะสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ
อือฮึ
ก็ณตอนนั้นที่ตรวจพบนะครับก็รู้สึกว่า เอ่อตัวเราเองเนี่ยโอเคนะครับกำลังใจยังดีอยู่แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหลังจากทราบก็กำลังใจค่อนข้างจะเสียพอสมควร
อืม อืม
นะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย คุณหมอเองก็บอกว่า อาอาการที่เป็นเนี่ยมันค่อนข้างหนัก
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากส่วนของลำไส้ที่มีการติดเชื้อมะเร็งไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ยังมีต่อมน้ำเหลืองนะครับบริเวณที่กระดูกเชิงกรานด้านหลังนะครับ
อืม อือหือ
ติดไปอีกประมาณสี่สิบจุด
อือหือ
นะครับ ซึ่งคุณหมอเองเนี่ย ก็แจ้งว่าหลังจากผ่าแล้วเนี่ยก็ ขอให้ทำใจเผื่อไว้ก่อนนะครับ
อืม
ณจุดนั้นเองมันก็เป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราสำ เอ่อ จำเป็นสำคัญสำหรับผู้ป่วยนะครับ ก็คือ เอ่อ กำลังใจที่ได้รับจากครอบครัวนะครับ
อืม
อย่างตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเรารู้สึกเลยว่า วันแรกที่รู้ว่าเป็นถึงระยะท้ายๆนะครับ ก็ ก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
มีการร้องไห้ มีการเสียใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับของของชีวิตคน
อืม อือฮึ ครับ
แต่หลังจากที่เราพยายามทำใจให้ได้เนี่ย แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนะครับ
อืม
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าจะต้องสู้ต่อไปนะครับ นั่นก็คือว่าเหตุผลว่า เอ่อ จากจุดเริ่มต้นของการป่วย แล้วก็ทำไมเราถึง เอ่อ ดูแลตัวเองมาถึงตอนนี้ครับ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่กำลังใจของผู้ป่วยนะฮะ
อืม
เพราะว่าคุณจักรบอกว่าคุณจักรเองเนี่ยกำลังใจยังดีอยู่
ครับ
แต่ว่าคนรอบตัวสิไปซะก่อนแล้ว
ใช่ครับ
<chuckles>
นะครับ อ่า กลายเป็นว่านี่ไม่ใช่กำลังใจของผู้ป่วยและเป็นกำลังใจของครอบครัวด้วย
ถูกต้องครับ
ที่จะต้องเข้มแข็งพอที่จะให้กำลังใจผู้ป่วยอีก อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่
เดี๋ยวผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะครับป้าหนูล่ะครับ
ได้ครับ
ของป้าหนูเป็น
ค่ะ เมื่อปี สี่ห้าค่ะ
ครับ
ก็ป้าก็เป็นโรคซึมเศร้า
ฮะ
ตอนนั้นยังสอนหนังสืออยู่
ซึ่งฟังดูแล้วนี่คือนี่เป็นโรคด้วยเหรอฮะ
สอน
ซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ค่ะเป็น เป็นโรคหนึ่งของจิตเวชค่ะ
ฮะ
เอ่อ โรคจิตเวชเนี่ยเกิดจากสารสื่อประสาทในสมองเราไม่สมดุล
อือฮึ
ถ้าเกิดสารสื่อประสาทบางตัวมันน้อยเกินไปตัวที่จะทำให้เราสดชื่นน่ะน้อยเกินไป
อืม
เราก็ไม่มีแรงทำอะไร
อืม อืม
แล้วก็เรา เขาก็เรียกว่าโรคซึมเศร้า
ครับ โรคจิตเวชก็คือภาษาชาวบ้านก็คือโรคจิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเรียกกันคำเต็มว่าเป็นโรคจิตเวช
อ่าใช่
ครับ ซึ่งซึมเศร้าเป็นหนึ่งในนั้น
นี่ เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ แล้วป้าหนูทราบได้ไงว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าอะฮะ
ตอนนี้ ไม่ทราบค่ะ ตอนแรกไม่ทราบ
เพราะว่าคือคำ
ปล่อย
โรคนี้คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า คือเราพูดเป็นเป็น
ครับ
ใช
แบบทีเล่นทีจริงซะด้วยซ้ำ
่ อ่า ตอนนี้ไม่ทราบเลย
ครับ
โรคดำเนินอยู่ปีหนึ่ง ไอ้ปีนั้นน่ะเป็นปีที่เลวร้ายสำหรับป้ามากเลย
ครับ
เพราะเราไม่รู้ตัวว่าเราป่วยไง
อืม
เรานึกว่าเราปกติ แต่เราเพียงแต่เบื่อเซ็ง เบื่อนักเรียน
อืม
โมโหกับนักเรียน
อืม
แล้วก็ไม่อยากทำงาน
อืม
ที่สำคัญคือ เอ่อ อยากฆ่าตัวตาย
โอ้ อืม
มันรู้สึกมีความสุขที่จะตายอ่ะ
อืม
แต่ว่าไม่กล้าเอามีดหรือปืนเนี่ยมาทำร้ายตัวเอง
อืม
เพราะว่าเรารู้ว่ามันบาปไง ถ้าฆ่าตัวเองตายอะไร
อืม
หรือฆ่าใครก็บาปอยู่แล้ว และฆ่าตัวเองเนี่ยยิ่งบาปหนัก
อืม
เราก็เลย เอ่อ มีความรู้สึกว่าอยากให้ลมหายใจมันขาดไปเอง
อืม
คือ คือเราจะได้ไม่ต้องเป็นคนทำใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ความอยากตายก็ยังอยู่ แล้วก็เลย เอ่อ โรคดำเนินอยู่ปีหนึ่ง และที่เลวร้ายอีกอันหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดคือเบื่อสามีมากเลย
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะอยู่กับคนนี้ไม่ได้แล้ว เลยขอหย่า
อืม อืม
แล้วเขาไม่เล่นด้วยนะเขาก็ร้องไห้
อืม
เขาก็ตกใจว่า เอ๊ะเรา
อืม
เราเป็นอะไร นี้พออย่างประมาณปีหนึ่งอะ ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตป้า ซึ่งเป็นช่วงวิกฤตมาก เสร็จแล้วมีหมอฟันที่ทำฟันเรา
อืม
เอ่ยชื่อได้ไหมคะ
เชิญครับ เชิญครับ
อ่า หมอพูนสุขค่ะปรีชาพานิชเป็นทันตแพทย์ที่ศรีราชเนี่ยค่ะก็ทำฟันประจำมาหลายปี
อืม อือฮึ ครับ
ท่านก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์ต้องไปหาจิตแพทย์
อืม
โอ้เราตกใจมากเลยเอ้ยหมอมาว่าเราบ้าเหรอเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วก็ก็ไม่ไปจนกระทั่งจะต้องเจอหมอฟันอีกครั้งกลัวแกกลัวแกถาม
ถาม อืม
ก็เลยไปหาจิตแพทย์ที่ศรีราชค่ะ
อืม
ชื่อ นายแพทย์ธีรศักดิ์ศาสตรา
อืม
ซึ่งรักษาตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้เลยตั้งแต่สี่ห้า
ครับ
ท่านก็ให้เราเล่า อะไรแต่อะไรของเรา แล้วท่านก็สรุปว่า คุณน่ะไม่ใช่อยากออกบวชหรอกตอนนั้นเรามีความรู้สึกอยากออกบวช
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ไม่ใช่นั่นคืออาการของโรค
อือ ๆ ๆ
คุณน่ะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อืม ครับ
และท่านก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกลองกินยาดู
อื
พอกินได้สามเดือนอาการเหล่านั้นหายไปหมดเลย
ม ๆๆ ครับ อืม ครับ คือทั้ง สอง โรคเนี่ยมันร้ายแรงแล้วก็เรื้อรังแตกต่างกันในบริบทของตัวมันเองนะครับ
อืม
ครับ
สำหรับคุณจักรเองเนี่ย แล้ว แล้วกำลังใจที่ว่าเนี่ยที่ผมบอกว่า อ่า ของคุณเองเนี่ยเข้มแข็งกว่าครอบครัวเสียด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ
มันกลับมาได้อย่างไรครับ
<chuckles>
เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่ง่ายนะครับ คนใกล้ตัวของเราเนี่ย เอ่อ คนใกล้ตัวผมเนี่ยที่ ที่ได้ข่าวว่าเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย ผม ผมเจอมาถี่ขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็เราก็นี่ก็เป็นหัวข้อใหญ่เลยครับว่า ว่ากำลังใจเนี่ยมัน มันกลับมาได้อย่างไร
เอ่อ เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับ ผมมองว่า ทุกๆคนในในโลกใบนี้นะครับ มันมีการเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่
อืม
นะครับ แต่ณวันที่เราคิดได้ตรงนั้นนะครับ มันเป็นวันที่เรารู้สึกว่า เอ่อ ถ้าเราจะต้องเสียชีวิตไปนะครับ
อืม
แล้วเราเคยแต่ทำแต่สิ่งดีๆไว้
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย
อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราทำใจได้ง่ายนะครับ
อืม
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เราลืมคิดไปคือคนรอบข้างเราเนี่ย
อืม
เขาทำใจไม่ได้หรอกกับการที่ต้องสูญเสียเราไปนะครับ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นนะผมทำใจได้นะครับแต่สิ่งที่ตามมาคือผมต้อง
อืม
เป็นคนที่คอยให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะครับ คือแทนที่เราจะรับจากเขาอย่างเดียวเนี่ยเราก็ต้องคอยประคับประคองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วณตอนนั้นเนี่ยถ้าผมทำตัวอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
มันจะพากันแย่ทั้งครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวที่อยู่ต่างประเทศหรือน้องที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเขาก็จะพานแย่กันไปหมดเลย
อืม อืม ครับ
นะครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
แต่จากจุดนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราเข้มแข็ง
อืม
ถ้าเราสู้
อืม
นะครับ มันจะช่วยให้คนอื่นๆเนี่ยสู้ไปกับเราด้วยครับ
อืม ครับ ๆ แล้วมีกำลังใจที่ ที่เป็นเชิงบวกมาจากคนรอบ ๆ ข้างที่ไม่ใช่ครอบครัวเนี่ยเข้ามาช่วยเราด้วยไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมหมอก็ดี หรือว่าเพื่อน
ครับ
ๆ ก็ดี หรือว่ากำลังใจจากสิ่งรอบตัวที่เราสามารถที่จะทำให้เรามีแรงฮึดขึ้นมาสู้ได้เนี่ยครับ
ครับ ของผมก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่คอยเป็นห่วง
ครับ
แล้วก็หลังจากทราบนี่ก็จะมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าทุกคนทราบว่าเราเป็นหนักขนาดไหนแล้วก็
อืม
ต่างจะกลัวว่าจะต้องเสียเราไปนะครับในเบื้องต้นตอนนั้นเราก็เข้าใจนะครับว่าแต่ละแต่ละคนเขารู้สึกยังไงกัน
อืม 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 อืม
นอกจากนี้ก็เผอิญว่าช่วงระหว่างที่ป่วยเนี่ยผมก็มีการเขียนเว็บบล็อกในอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
เหมือนเป็นการเล่าสู่กันฟัง
อืม ประสบการณ์
อ่าเล่าประสบการณ์ของเราก็มีเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตที่ให้กำลังใจเรา แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ สูญเปล่านะ
อืม
พ่อแม่เขาป่วยหรือว่าญาติพี่น้องเขาป่วยอยู่เนี่ยเขาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
อืม อืม
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีคุณค่าต่อคนอื่นครับ
อืม อืม ครับ ครับแล้วในส่วนของป้าหนูล่ะครับผม
อืม
กำลังใจเข้ามามีบทบาทใน ในในการรักษาโรคจิตเวชของป้าหนูยังไงฮะ
อืม มีบทบาทมากเลยตั้งแต่ เอ่อ แพทย์ใช่ไหมคะให้กำลังใจ
ครับ
แพทย์ขนาดทันตแพทย์ยังให้กำลังใจเราเลย
คือบังคับให้ไปตรวจซะด้วยซ้ำนะฮะ
<laughs> ตาคิดถึงบุญคุณของแกมาก
ฮะ
แล้วก็มา เอ่อ เพื่อนๆ คนที่เกี่ยวข้องกับเรา พอรู้ก็ ก็รู้สึกว่ากังวลไปด้วยเพราะว่าในสังคมไทยยังเชื่อว่ามันรักษาไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็มันจะเป็นปัญหา
อืม
เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ คนที่ให้กำลังใจมากที่สุดคือสามี
อืม
เราเลยรู้เลยว่าผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเรานอกจากพ่อคือสามีคนนี้
อื
เออว่าขนาดเราแย่น่าเกลียดมาก <laughs> ขนาดขอหย่าเขาเนี่ย
ม ครับครับ
<laughs> ดูสิเขายังทนเราได้
เขายังเข้าใจ <laughs> สอง สองท่านนี้คือสองท่านที่โชคดีนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆ ท่านที่อาจจะ เอ่อโชคยังไม่ดีเท่าคือโชคดีแต่อาจจะยังไม่เท่าสองท่านนี้นะครับ
อืม อืม
ซึ่ง ซึ่งผ่านวันร้าย ๆ มาได้แล้วนะครับ ซึ่งนำมาสู่การตั้งเป็นชมรมสายใยความหวังผู้ป่วยด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับชมรมนี้กันนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ อ่า อยากจะโชคดีเหมือนทั้งสองท่านนี้ครับ